<laughs> คดียังไม่ได้ตัดสินไม่ได้สืบพยานไม่ได้มึงบันเทิงอยู่คนเดียว อ้าวพวกเรา อ้าว พวกเราอยู่ในรถตู้อ้าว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 อีหยังก็อ้าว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 มันคือมวนถึงกระดกกระเดือเท ฮะมันจะคือรีวิวนะกูว่านี่ <laughs> มันจะคือรีวิวนะกูว่านี่นะ เออ แต่ไม่ได้นะไม่ได้นะ เออ คนอื่นออกมาเต้น ออกมาเต้นออกมาไม่ได้ไม่ได้ เออถ้าเกิดว่าเห็นไหมพ่อน้องมาเล่นสงกรานต์ไม่ได้เลยไม่ อุ้ยไม่นึกถึงลูกเหรอลูกตายนั่นนะ ของมึงเนี่ยนะ ยังไม่ได้สืบพยานยังไม่ได้อะไรเลย เออ บันเทิง อ้าวพวกเจ้ากันหน่อยแล้วพวกเราโอ้ยกูดินดวกหูชิบหายหน้าต่ายก็เมารถ หน้าต่ายนี่เมารถตู้ มึงจะเปิดยังกระดองกระเดือกกูอยากไรอย่างไร เออพูดก็ไม่ได้อีกพูดเดี๋ยวมึงก็หน้าเป่าวุ้นจิ้นใส่อีกมึงเนี่ย กูจะเปิดนะกูจะเปิดนะกูอึดอัดใจนะกูอึดอัดใจนี่กูอึดอัดใจกูดินะกูอึดอัดใจนะ เฮ้ย ให้กูได้มัวจะเคลียร์แน่ มันอึดอัดใจกูนี่นะ อึดอัดใจหลายอึดอัดใจหลาย
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ผมจะบอกอะไรให้นะคนเรามันกินปูนร้อนท้องเดี๋ยวจะให้กูพูดอะไรเหรอ ฮะ เดี๋ยวจะให้กูพูดอะไรเหรอ ฮะ เออ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะเออไม่แน่นะบางครั้งบางทีเนี่ยนะความลับมันไม่มีในโลกหรอกความลับมันไม่มีในโลกเข้าใจไปด้วยเออ ความลับมันไม่มีในโลก ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมที่สำคัญ ปัญหาเนี่ยนะ ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า ไอ้เรื่องทุ่มโต๊ะเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นเออมันมีที่มาที่ไปมันมีที่มาที่ไปของมันมันมีที่มาที่ไปของมันเข้าใจปะ <laughs> เออมันมีที่มาที่ไปของมัน เออ เพราะอะไรรู้ไหม เธอน่ะมันเป็นคนที่ชอบยุแยงตะแคงรั่วเข้าใจปะเออ ได้แม่กี่คนแล้วเนี่ยได้แม่กี่คนแล้ว ได้แม่กี่คนแล้ว เห็นคนนั้นทำดีหน่อยเห็นคนนี้ทำดีหน่อยก็เรียกแม่เขา เดี๋ยวบ้านกกอกก็เป็นแม่มันหมดเลยเลย <laughs> อ่ะจริงๆ เหรอ หนูอยากฟัง <laughs> กูจะปล่อยให้มึงอกแตกตายเข้าใจป่ะกูจะปล่อยให้มึงอยากคู่อยากคู่นะนะอยากคู่นะนะ บักฮามึงบักฮามึง เออ บักฮามึง เออ เข้าใจป่ะล่ะ คนเราถ้าไม่กินปูนนั้นพอมึงก็อยู่เฉยๆมึงอยู่เฉยๆจริงๆ <laughs> น้าแต่จะบอกอะไรให้นะ อ๋อไม่หรอกกูยังมีอีกเยอะกูแค่กวนตีนมึงเฉยๆเนี่ยเข้าใจป่ะ กูแค่กวนตีนมึงเฉยๆแค่นี้มึงก็ดิ้นผับๆแล้วจริงๆนั่นแหละ มึงระวังก็เรียกอะไร บางครั้งบางทีนะ การที่ไม่นิ่งพอเนี่ยนะ การที่เราไม่นิ่งพอมันทำให้คนอื่นเห็นนิสัยสันดานเข้าใจไหม เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันรู้อยู่แก่ใจ อีเสียศูนย์นะ มึงก็รู้อยู่แก่ใจ เออมึงอะรู้อยู่แก่ใจแต่ว่าที่สำคัญคือ หลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น คนเขาเห็น คนเขาเห็นพฤติกรรม คนเขาเห็นพฤติกรรม คุณมันไม่นิ่งคุณมันไม่นิ่งพอเออ คุณมันไม่นิ่งพอมันเลยทำให้เห็นคนมันเลยทำให้คนเห็นว่านิสัยสันดานเป็นยังไง อืม นิสัยสันดานของคุณเป็นยังไง ทุกท่านเข้าใจหรือยังทุกท่านเข้าใจหรือยังว่าทำไม อีคุณเธอถึงไม่อยากให้คนอยู่ในครอบครัวไปเป็นพยาน ทุกท่านเก็ตหรือยัง เออ ไม่ใช่ว่าเอ้ยมึงไม่ต้องไปเป็นพยานไม่ใช่นะ คุณเห็นอาการหรือยังคุณเห็นอาการ พวกมึงไม่ต้องพูด มึงเงียบนะมึงเงียบมึงไม่ต้องมึงอย่าพูดนะเออมึงอย่าพูดนะ เข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยัง <laughs> เข้าใจหรือยังว่า อย่ามึงอย่าพูดนะมึงอย่านะไม่ได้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  มึงเงียบเงียบหุบปากหุบปาก อย่าพูดเรื่องนั้นอย่าพูดเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ ตาชาญเงียบตาชาญเงียบเงียบไปเลยตาชาญยายไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยังเออ นี่แหละพอไม่ได้ดั่งใจ เออพอไม่ได้ดั่งใจคุณก็โวยวาย พอไม่ได้ดั่งใจคุณก็โวยวาย มันเป็นแบบนั้นถูกต้องไหมเออถูกต้องไหม เอออยากให้ได้ดั่งใจ อยากจะให้ดั่งใจทุกอย่าง กลัวใช่ไหมล่ะเออกลัวคุณกลัว กลัวว่าน้องจะพูดอย่างนั้นกลัวว่ายายจะพูดอย่างนี้กลัวว่าตาชาญจะพูดอย่างนั้น กูเลยพูดแทนทุกอย่าง เข้าใจหรือยัง เออ ผมก็ยังงงว่าเอ้า มึงนี่โอ้โหตั้งแต่เริ่มเกิดเรื่องนี้มึงรู้ไทม์ไลน์หมดเลยเอ้ากูก็เห็นมึงนั่งเสียใจอยู่นั่นน่ะ เออ <laughs> ใช่ไหมเออ แล้วตอน แล้วมันเป็นอะไร ฮะกูถามหน่อย ตอนนั้น ที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จนะ ตอนนั้นที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จมึงเอาลำโพงไปทำไม กูถามมึงหน่อย ฮะตอบหน่อยตอบหน่อยเร็วๆมึงจะเอาลำโพงไปเปิดทำที่อะไรเออ เปิดเอาลำโพงไปทำไม ไปสอบไปเข้าเครื่องจับเท็จน่ะมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนมีแต่เหนื่อยไม่แต่อยากนอนมึงเอาตู้ลำโพงไปเปิดอยู่ในรถตู้ตำรวจน่ะ มึงจะเปิดทำไมวะหนวกหูวะ มึงสนุกอยู่คนเดียวมึงนะเอาอยู่ มึงอะไรของมึงไปเข้าเครื่องจับเท็จไม่ได้ไปเที่ยวเทค ฮะ มึงเอาลำโพงไปทำไมกูถามหน่อยตอบหน่อยตอบหน่อย ฮะ ตอบหน่อยเออ ก็ อะไรวะ ไปเข้าเครื่องจับเท็จ เออ แล้วทีนี้อาจจะเปิดลำโพง เปิดลำโพงปั๊บเอ้า เอาไป ลำโพงบ่มีไฟ ฮะ มึงบ่เสียบปลั๊กติมึงบ่เสียบปลั๊กมึงบ่ชาร์จไปติมึงบ่ชาร์จไปติฮะ ด่าผัวด่าผัวลืมชาร์จแบต ไม่ บักไม่มึงคือบ่ชาร์จแบตมึงเฮ็ดหยังอยู่นี่ ก็สิไปฮู้ติ สิไปฮู้ติมึงสิบันเทิงขนาดนั้น เอา ทุกคนไปเข้าเครื่องจับเท็จมีแต่เสื้อผ้าแล้วก็ โทรศัพท์ แล้วก็อีนี่ก็ มึงต้องเอาลำโพงไปนะลำโพงไปเขาต้องบันเทิงเขาต้องลุกหน้านะฮะลุกหน้านะ อะไรของมึงฮะ อะไร เออ แล้วทีนี้ไปก็ไม่ได้เปิดอ้าวไปก็ไม่ได้เปิดอ้าวโชเฟอร์เปิดเพลงไงลูกหลาน อ้าว หมอลำซิ่งเลย กูก็ยังงงว่าเอา ลูกมึงตายแท้ๆมึงยังสนุกสนาน แล้วถามหน่อย อยู่ในนั้นมันมีคนรู้ไหมไม่มีคนรู้ ไม่มีคนรู้ มีแต่ญาติพี่น้องอยู่ในนั้น เขาจะกล้าออกมาพูดไหมล่ะฮะ แน่แน่แน่ <laughs> ทำไมจะไม่มีรถตู้มันก็ต้องมีเครื่องเสียงกันแหละมึงอย่าไปตอแหลเลยแต่ปัญหาก็คือว่าขากลับมาเนี่ย โอ้โห ผัวมึงนี่ต้องชาร์จเต็มที่อ้าวเปิดลำโพง คนเขาก็ง่วงเพราะไปอยู่หลายวัน คนเขาก็ง่วงก็ไปอยู่หลายวัน เพราะไปอยู่หลายวัน จริงๆ แล้วก็ไม่มีใครเห็นหรอก เอาเดี๋ยว เอาจะไปโทษที่จะไปโทษตำรวจสิ ไม่เอาไม่ ตีเลยนี่จะตีเลย ไม่ได้จะไปโทษตำรวจดิ ไม่ไปตีเลยไปอีกคันนึงกลับมาอีกคันไม่ตีได้ตีเลยนี่โอ้ยอย่าไปโทษตำรวจดิต้องโทษตัวเอง เธอต้องโทษตัวเองเธอจะเปิดนะเพลงเธอก็แบบยุค90นะ เข้าใจเปล่าอย่าไปโทษตำรวจไม่ได้ โทษเธอลำโพงของเธอ คดี ยังไม่ได้ตัดสินไม่ได้สืบพยานไม่ได้มึงบันเทิงอยู่คนเดียว อ้าวพวกเรา อ้าว พวกเราอยู่ในรถตู้อ้าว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 อีหยังก็อ้าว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 มันคือมวลสิกระดกกระเดือเท เหรอมันจะเกิดรีวิวกว่านะกูว่านี่ มันจะเกิดรีวิวนะกูว่านี่นะ แต่ไม่ได้นะไม่ได้นะ คนอื่นออกมาเต้น ออกมาเต้นออกมาไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเห็นไหมพ่อน้องมาเล่นสงกรานต์ไม่ได้แม่ไม่อุ้ยไม่นึกถึงลูกเหรอลูกตายแล้วนะ ของมึงเนี่ยนะ ยังไม่ได้สืบพยานยังไม่ได้อะไรเลย บันเทิง อ้าวพวกเจ้าก็ได้แล้วพวกเราโอ้ยกูดินดวกหูชิบหายน้าต่ายก็เมารถ น้าต่ายนี่เมารถตู้ มึงจะเปิดยังกระดอกกระเดือกกูอยากไรอยากไร พูดก็ไม่ได้อีกพูดเดี๋ยวมึงก็หน้าเป่าวุ้นจิ้นใส่อีกมึงก็ กูจะเปิดนะ กูจะเปิดนะ กูอึดอัดใจนะ กูอึดอัดใจนี่ กูอึดอัดใจกูนี่นะ กูอึดอัดใจนะ เฮ้ย ให้กูได้ม่วนจักเทื่อแน่ มันอึดอัดใจกูนี่นะ อึดอัดใจหลาย อึดอัดใจหลาย เออ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ วิธีเวลาตัวเองทำอ่ะ ไม่ผิดเหรอ ไม่ผิดเนาะ อ๋อ ไม่ผิด ไม่ผิด ไม่ผิดหรอก ตายแล้ว <laughs> แปลว่าคนอื่นทำนี่ผิดหมดนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย จะสนุกสนานนะ ลูกฉันตาย ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ เออ ไม่เอา ไม่เอา ทำไมอ่ะ ผมถึงบอกแล้วไง อันที่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันโคตรย้อนแย้งแต่ละอย่าง แต่ละอย่าง จำไว้ด้วย เออ จำไว้ด้วย เข้าใจไหมล่ะ ฮะ เสสูน เข้าใจไหมล่ะ <laughs>